สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับมาอีกเช่นเคย ตอนนี้นะคะมายืนอยู่ที่โครงการในเครือของสิรารมย์ แต่จะบอกเลยว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆ เป็นทำเลทอง ทำเลแห่งความสะดวกสบายนะคะ เพราะว่าเป็นทำเลที่สามารถเชื่อมต่อทางเข้าออกได้หลายเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนบายพาสหรือไม่ว่าจะเป็นทางออกที่ไปมอเตอร์เวย์นะคะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ ได้เข้ามาอยู่ในโครงการของเราเนี่ย รับรองได้ว่าคุณผู้ชมจะพบกับความสะดวกสบายอย่างแน่นอน และนั่นก็คือโครงการเดอะริช3นะคะ บึงทับช้าง โคกสูง บายพาสจอหอนั่นเองค่ะ เป็นทำเลที่ศักยภาพจริง ๆนะคะ และที่สำคัญโครงการนี้นะคะ มีแบบบ้านให้เลือกหลากหลายมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นทาวน์โฮม บ้านแฝด บ้านเดี่ยวถึง2 type นะคะ แล้วก็ที่สำคัญพิเศษไปกว่าโครงการอื่นๆเลย The Rich ของเรานะคะ เป็นโครงการแรกที่มีแบบบ้าน 2 ชั้นนั่นเองค่ะ และวันนี้บอกเลยว่ามาจะพาทุกท่านมาเรียกความมั่นใจในการตัดสินใจในการลงทุนที่จะซื้อบ้านของเรานะคะ กับเสียงจากลูกบ้านนะคะ ที่เป็นลูกบ้านจริง ๆ ที่เข้าอยู่โครงการเราแล้วนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาเข้าไปชมเลยค่ะ นะคะไมค์ก็อยู่ที่หน้าบ้าน 2 ชั้นนะคะ เป็นโซน 2 ชั้นในโครงการนะคะเดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงลูกบ้านกันว่าบ้าน 2 ชั้นสไตล์ใหม่ของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ตามไปเลย ค่ะตอนนี้นะคะไมค์ก็นั่งอยู่ในบ้าน 2 ชั้นนะคะ ของโครงการเดอะริช3แล้วก็นั่งอยู่กับลูกบ้านของเรานะคะ เดี๋ยวทักทายกันนิดนึงเนาะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อออฟนะคะ เป็นคนบัวใหญ่แต่เลือกที่จะมาซื้อหมู่บ้านเดอะลิส3นะคะ
ประกอบอาชีพอะไร
ค้าขายค่ะธุรกิจส่วนตัวเปิดร้านขายคอมซ่อมคอมพิวเตอร์ค่ะอยู่ที่บัวใหญ่
คะ อืม อ๋อ อยู่บัวใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วอย่างเงี้ยการที่คุณออฟอะค่ะเลือกที่จะซื้อบ้านในเมืองซื้อบ้านเดอะริช3ของเราอย่างเงี้ยค่ะทำไมคุณออฟถึงตัดสินใจที่จะมาอยู่ที่นี่เพราะว่าร้านคุณออฟก็อยู่บัวใหญ่ใช่ไหมคะอืม
ค่ะก็คือหนึ่งอนาคตของลูกเขาต้องได้เข้ามาเรียนในเมืองอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็เผื่ออนาคตเราได้ขยับขยายกิจการ
อืม อ๋อมาอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยใช่ไหมคะใช่
ค่ะใช่ค่ะใกล้ในเมืองมันก็ไม่ไกลมากค่ะ
อืมแล้วจากตรงเนี้ยค่ะกับบัวใหญ่อย่างเงี้ยเดินทางสะดวกไหมคะ
ก็สะดวกค่ะ
อันนี้คุณออฟออกไปทางเส้นไหนคะ
ออกเส้นบายพาสด้านหน้า
อ๋อ
ค่ะ
แล้วสิ่งอำนวยความสะดวกรอบๆโครงการเนี้ยค่ะตอบโจทย์คุณออฟไหมคะเพราะว่าเรามาอยู่ตรงนี้
ตอบโจทย์มากค่ะหนึ่งคือเงียบสงบแล้วก็ไม่ไกลจากตัวเมืองแล้วก็เซเว่นตลาดซื้อขายใกล้กันมาก
อืม ค่ะ อืม ใช่เนาะอยากจะรู้หน่อยหนึ่งค่ะว่าทำไมคุณออฟถึงเลือกโครงการเดอะริช3เรา
<laughs> ค่ะ คือชอบตรงที่ว่ามันอยู่หน้าสวนตรงข้ามสวนแล้วก็ติดกับศาลพระพรหม
อืม อ๋อที่เลือกเพราะว่าศาลพระพรหม
ใช่ค่ะคือเดินเข้ามาแล้วแบบโอเคหลังนี้เลย
รู้สึกเย็นอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่คุณออฟอะประทับใจแรกก็คือมาถึงเราก็เจอกับขายแล้วเนาะก็นั่นก็เป็นความประทับใจของเราแล้วมาเจอบ้านอีกที่ใช่ทีเนี้ยหลังจากที่เข้าอยู่แล้วอะค่ะคุณออฟแบบรู้สึกยังไงบ้างคะ
ใช่ เจอบ้านอีกก็คือ เข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเราได้พักผ่อนเต็มที่เข้ามาแล้วสบายเย็นสบเหมือนแบบอุ่นใจอะค่ะเหมือนอุ่นใจเหมือนอบอุ่นที่โอเคเราเลือกถูกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่เพราะว่าบ้านอ่ะจะอยู่กับเราอีกหลายปีใช่ไหมคะเรียกได้ว่าถ้าใครมาซื้อโครงการเดอะริช3นะคะบอกเลยว่าจะตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคุณมากๆและที่สำคัญอย่างที่คุณออฟบอกเลยว่าเนื้อที่ของบ้านสองชั้นของเรานะคะค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่มากๆบอกเลยว่าคุ้มเกินราคาจริงๆอยากให้ทุกท่านนะคะลองเข้ามาชมโครงการของเราดูก่อนแล้วทุกท่านจะติดใจเหมือนที่คุณออฟเข้ามาปุ๊บแล้วเจอรักแรกพบเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับลูกบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะจะเป็นในส่วนของโซนบ้านชั้นเดียวนะคะแบบบ้านรวยทองค่ะเป็นบ้านชั้นเดียวหลังใหญ่นะคะก็สวัสดีค่ะ
ครับ
อยากให้ลูกบ้านแนะนำตัวนิดนึง
ผมชื่อแอดนะครับผม
ลูกบ้านประกอบอาชีพอะไรคะตอนนี้
ผมเป็นทนายความ
เป็นทนายความใช่ไหมคะอ๋อทีนี้ค่ะคุณแอดรู้จักโครงการเราได้ยังไงคะ
ครับครับ พูดตามที่คือเรามาดูแถวนี้นะครับแล้วเคยไปดูโครงการอีกโครงการหนึ่งไว้
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยขี่เข้ามาดูก็เห็นก็ถูกใจแปลงก็ถูกใจก็เลยจองวันนั้นเลย
จองวันนั้นเลยก็คือมาแล้วตัดสินใจเลย
ตัดสินใจเลยก็คือเข้าจองหลังนี้เลยนะครับคือเราชอบทะเลที่มันเงียบออกจากตัวเมืองหน่อยคือไม่ชอบความวุ่นวาย
อ๋อ ค่ะ
เลยตัดสินใจซื้อที่ตรงนี้นะครับครับครับตรงนั้นไม่มีปัญหาว่ามันไกลเมืองไหมมันก็ไม่ไกลนะก็ขับรถไม่ไปทำงานก็ไม่เกิน15
แล้ว ค่ะ
ถึง 20 นาทีแล้วแต่รถติดไม่ติดประมาณนั้น
แล้วค่ะสังคมที่เราเข้าอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณแอดคิดว่าโอเคไหมคะ
มันก็โอเคครับคือหนึ่งคือเงียบ
เงียบ
นะครับก็พอดีว่าเจอเงียบจริงแล้วว่ามาเจอบ้านน้องตรงข้ามนี้เขาก็ทำงานที่บังคับคดีที่ศาลก็มาบังเอิญเจอกัน
เงียบจริงๆ อ๋อบังเอิญเจอกันพอดีก็เลยโอเคเลยเนี่ยขับเข้ามาในโครงการเนี้ยค่ะความประทับใจแรกเลยที่คุณแอดรู้สึกว่าโครงการเนี้ยโอเคเลย
ครับ ครับ คือถนน
ถนน
ใช่คือมองอย่างหนึ่งคือถนนเพราะว่าคืออย่างส่วนของพี่ก็คือครอบครัวเยอะเวลาเขามาหาอย่างเงี้ยบางทีเวลาจอดรถอย่างเงี้ยมันโครงการมันแคบใช่ไหมล่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มันก็มีปัญหากับเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยเลยตัดสินใจตรงนี้เพราะว่าถนนมันกว้างดี
ได้ อืม
ก็เลยตัดสินใจเอาโครงการนี้
พอมาดูถนนกว้างไม่พอยังเจอสังคมสงบอีก
ดู งบเงียบดีก็คือเวลาเราอยากกลับบ้านเราก็อยากพักผ่อน
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะเราทำงานอยู่ข้างนอกอยู่แล้วไงกลับมาก็คือเล่นอะไรกับลูกมันก็ปกติเงียบดีไม่วุ่นวาย
อืม ค่ะ
ครับชอบตรงนี้แหละของความสงบนะครับ
ค่ะ
ความเงียบแล้วก็ความปลอดภัย24 ชั่วโมงอยู่แล้วล่ะตรงนั้นมันมีทุกอย่างพร้อมหมดละ
อืม
ร้านค้าร้านอะไรต่างๆรองรับอยู่แล้วมันไม่ไกลจากเมืองเดี๋ยวเราได้ถึงความสงบธรรมชาตินะครับ
ค่ะ ค่ะบอกเลยนะคะว่าที่คุณแอดพูดมาเนี่ยเรียกความมั่นใจลูกบ้านที่กำลังตัดสินใจจะซื้อบ้านกับทางเราได้เยอะมากๆเลยนะคะอยากให้ทุกท่านนะคะมาพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าฝ่ายขายโครงการเราน่ารักขนาดไหนแล้วก็โครงการเราถนนกว้างอย่างที่คุณแอดพูดไว้จริงๆหรือเปล่านะคะ
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้นะคะไมค์ก็นั่งอยู่ในโซนของบ้านทาวน์โฮมนะคะตอนนี้เรานั่งอยู่กับลูกบ้านทั้งสองท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจี๊ยบค่ะ
สวัสดีครับเก่งครับ
ลูกบ้านทั้งสองท่านประกอบอาชีพอะไรคะขอถามนิดนึงค่ะ
ตรงนี้ผมอยู่ของcall center ของ AIS
AIS อยู่แถวโคกกรวดเลยใช่ไหมคะทำไมลูกบ้านถึงเลือกที่จะมาซื้อโครงการ
ใช่ครับ
The List 3ของเราคะในทำเลตรงนี้
ตอนแรกตั้งใจหาไว้ในเมืองครับแต่ว่าในเมืองมันแออัดไปเมืองก็กำลังขยายออกมาข้างนอกพอดีก็เลยเลือกตรงนี้ครับหมู่บ้านแรกเลยครับก็เลือกเลย
อ๋อ เลือกเลยคือมาดูเราโครงการแรกแล้วก็เลือกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เข้ามาดูหลังแรกเลยครับหลังนี้
อ๋อมาดูหลังนี้หลังแรกเลยแล้วก็ตัดสินใจเลยว่าต้องหลังนี้ใช่ไหมคะโอ้
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
พอเข้ามาปุ๊บก็เอาเลยถูกใจเลย
ใช่ครับจองเลย จองเลยครับ
<laughs> จองเลยถูกใจเลยทีนี้ค่ะการกู้ของลูกค้ายากไหมคะในการที่เราจะแบบยื่นกู้ร่วมไหมคะขอสอบถาม
ผมกู้คนเดียว
กู้คนเดียวเลย
ใช่ครับทางนี้ก็ทางโครงการดำเนินการให้หมดเลย
ก็คือดำเนินการหมดเลยกังวลบ้างไหมคะว่าแบบจะได้ไหมนะอะไร
ให้เรา
ก็ตอนแรกก็มี
อย่างเงี้ย
ตอนแรก
<laughs> อยากจะให้ลูกบ้านฝากนิดนึงว่าทำไมต้องเลือกโครงการของเราเพิ่มความมั่นใจให้กับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ณตอนนี้ค่ะ
หนึ่งเลยอะครับที่คนที่มองหาหมู่บ้านที่สงบสงบดีครับแล้วอีกหนึ่งคือสัญจรไปมาสะดวกใกล้เมืองไม่ไกลมาก
เรียกได้เลยนะคะว่าถ้าซื้อบ้านที่เนี่ยคุณจะได้ทั้งราคาที่คุ้มค่ามากๆแล้วก็สังคมความเป็นอยู่ที่ดีมากๆเลยนะคะอย่างที่ลูกบ้านทั้งสองท่านได้บอกไปเนาะถ้าใครที่กำลังตัดสินใจนะคะหรืออยากจะมาเยี่ยมชมว่าเป็นอย่างที่ลูกบ้านรีวิวไปหรือเปล่าลองเข้ามาที่โครงการเราได้นะคะฝ่ายขายของเรายินดีต้อนรับอยู่ค่ะ ตอนนี้เรานั่งอยู่กับลูกบ้านทั้งสองท่านเดี๋ยวให้แนะนำตัวนิดนึงเนาะ
สวัสดีค่ะดาวค่ะ
สวัสดีค่ะเหมยค่ะ
อันนี้ลูกบ้านทำอาชีพอะไรคะบอกเรานิดนึง
เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ
เป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะขายประจำอยู่ที่บ้านเลยใช่ไหมคะอ๋อแล้วเวลาไลฟ์สดหรืออะไรเงี้ยคือทำที่บ้านจัดส่งของแพ็คของที่บ้านเลยโอ้โห
ใช่ ใช่ ที่บ้านเลยค่ะ ใช่ ใช่ทุกอย่างทำที่บ้านหมดเลยค่ะ
ใช่ถือว่าเป็นอาชีพอิสระนะคะที่กู้ซื้อบ้านกับทางโครงการของเราเนาะก่อนที่จะซื้อบ้านนะคะทางโครงการของเราอย่างเงี้ยฝ่ายขายอะค่ะได้ดูแลเกี่ยวกับเอกสารหรือว่ามีการให้คำแนะนำอะไรไหมคะเพราะว่าเราเป็นอาชีพอิสระเนาะ
แนะนำดีมากเลยค่ะ
แนะนำดีมากเลย
ใช่ รายได้ทางไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีสต็อกอะไรยังไงบ้าง
อ๋อ
ก็คือแนะนำทุกอย่างเลย
ใช่
เห็นโฆษณา ป้ายโฆษณาเยอะแล้วก็เราเห็นหลายโครงการเยอะมากก็คือขับรถผ่านในตัวเมืองโคราชหรือพื้นที่ทั่วไปเนี่ยเราจะเห็นโครงการนี้ตลอดเลย
อืม อ๋อจะเห็นโครงการของศิลาลม
ใช่จะเป็นแบบศิลารมณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีหลายโครงการมากๆเราก็เลยเชื่อมั่นในโครงการนี้ใช่ว่าต้องมีคุณภาพแล้วก็
ค่ะ อื ม
อะไรอ่ะ
ความปลอดภัยเขาเข้มงวดมากถ้าเกิดว่าไม่มีเขาเรียกอะไรสติกเกอร์หรืออะไรอ่ะ
อ่า
สติกเกอร์หน้ารถค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ก็ต้องแบบขอบัตรประชาชนหรือว่าบัตรอะไรสักอย่างที่เป็นแบบแลกเข้าไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ใช่
อ๋อยืนยันตัวตนว่าแบบเราอยู่ในโครงการนี้ในจุดตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นจุดแข็งของโครงการเลยเนาะในเรื่องของความปลอดภัยนะคะค่ะก่อนที่ลูกบ้านจะโอนบ้านกับทางเราอย่างเงี้ยใช้เวลานานไหมคะ
ใช่
ไม่นานนะแป๊บเดียว
แป๊บเดียวอ่ะ
เร็ว
ใช่แป๊บ
ไม่
มากเลยเหรอคะ
เดียวเร็วมากใช่ค่ะ
ประมาณ 10 วัน15 วันใช่
อ๋อนี่ถือว่าเป็นอาชีพอิสระที่เรียกได้ว่าแบบเร็วมากๆเลยเพราะว่าส่วนมากอะคนส่วนใหญ่อาจจะกังวลเรื่องอาชีพอิสระเนาะว่าแบบเราจะกู้ได้หรือเปล่าเพราะว่าเราก็จะไม่มีสลิปเงินเดือนหรืออะไรเงี้ยเหมือนทางพนักงานบริษัทใช่ไหมคะ
คือเร็วอยู่ ใช่ ค่ะ
จริงจริงๆแล้วเนี่ยเราตัดสินใจแบบเลือกบ้านคือเราดูก่อนนะแล้วเราก็ตัดสินใจเอาบ้านหลังนี้เพราะว่าเป็นบ้านริมมีพื้นที่แล้วก็
อ๋อ อ๋อบ้านปลายมุมค่ะ
เวลาเราซีนอะเนาะมันก็จะเสียงดังหน่อยใช่ค่ะเราก็เลยเลือกเป็นบ้านริมดีกว่าจะได้ไม่รบกวนคนอื่นด้วยแล้วก็ถูกใจ
ใช่ใช่ อ๋อ ถูกใจ
คือมาดูปุ๊บ เอาเลยเอาหลังนี้แหละต้องหลังนี้เท่านั้นนะหลังอื่นไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยต้องหลังนี้เท่านั้นใช่ใช่ใช่แล้วก็ง่ายมากพนักงานคือแบบ
<laughs> ต้องหลังนี้เท่านั้นหลังนี้เท่านั้น
คือเขาเต็มที่อ่ะเราก็เลยแบบเอ้ยต้องได้แน่ๆมั่นใจเขาให้ความมั่นใจเลยว่ายังไงก็ได้ค่ะลูกค้าเราก็เลยแบบเอออะ
ค่ะ
แล้วก็คือมั่นใจก็คือเขาบอกว่าผนังนี่เก็บเสียง
อ๋อใช่ค่ะของเราจะเป็นผนัง
ใช่
precast เนาะค่อนข้างที่จะเก็บเสียงใช่ใช่
ค่ะ ก่อนจะเลือกบ้านเนี่ยเราตะโกนหากันก่อนปิดประตูแล้วตะโกนหากันก่อนว่าเสียงดังหรือเปล่า
อ๋อคือทดสอบเพราะว่าเราต้อง
ทดสอบก่อน
ทดสอบ
ไลฟ์ใช่
ทด
เวลาเราไลฟ์เราจะใส่
ไหมคะ
energy เต็มไง ใช่ใช่เราก็เลยแบบต้องทดสอบก่อนเพราะว่ากลัวรบกวนบ้านหลังอื่น
ใช่
อ๋อเรียกได้ว่าตอบโจทย์เลยที่แบบซื้อบ้านหลังนี้ตอนที่เรามาอยู่ในโครงการนี้แล้วเวลาเราจะเดินทางออกไปด้านนอกอย่างเงี้ยค่ะไกลมากไหมคะหรือว่าเดินทางสะดวกสบายหรือเปล่า
ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตอบโจทย์ตอบโจทย์ใช่
สะดวกมากๆใช่มีเซเว่นโอ้โห
แล้วก็มีหลายทางด้วยที่จะไป ใช่
ใช
สะดวก่สบายเปิด 24 ชั่วโมง
ใช่มีเซเว่นแล้วก็มีอะไรนะเครื่องที่ซักผ้า
ที่ซักผ้า
ใช่
24 ชั่วโมงอะไร
ใช่
ใช่
อย่าง
เปิด
มี
นี้ค่ะ แล้วก็
แล้ว
DIY
ใช่มีของกินแบบเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
มีตลาดอย่างเงี้ยใกล้ๆคือใกล้หมดเลยอ่ะ
ใช่ ละแวกนี้คือใกล้หมดเลย
ใช่
จะไปทางไหนคือซอดเลยจ้า
ค่ะ
ค่ะ
ถึงเลย
<laughs> ซอยไปเลยจ้า <laughs> ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ สามารถ walk in เข้ามาชมโครงการของเราได้เลยว่า เป็นอย่างที่ลูกบ้านเรารีวิวจริงๆหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราต้องรีบมาพิสูจน์กัน แล้วก็ถ้าเข้ามาที่โครงการแล้วนะคะ ก็อย่าลืมอุดหนุนลูกบ้านเราด้วยเนาะเดี๋ยวเราจะมีช่องทางการติดต่อแบบขายของออนไลน์นะคะ ขึ้นให้ที่ทางด้านหน้าจอเนาะ
ได้
ก็ลูกบ้านเราจะขายหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริก
ใช่ค่ะขนม
ค่ะขนม
หวานคาวนะจ๊ะ
ใช่ <laughs> ตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัย <laughs> บอกเลยว่าอร่อยจริงนะคะ แล้วก็ได้คุณภาพจริงๆ ตอนนี้นะคะไมค์ก็นั่งอยู่กับลูกบ้านนะคะ เป็นแบบบ้านชั้นเดียวเนาะในโครงการเดอะลิส3นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะชื่อพี่หนิงนะคะ
พี่หนิงทำประกอบอาชีพอยู่ที่ไหนคะ
เป็นพนักงานบริษัท
ค่ะ
อยู่ในเครือของบริษัทไทยเวฟ
ก็ไม่ได้ไกลจากโครงการเท่าไหร่
ไม่ไกลไม่ไกล
แล้วพี่หนิงเจอโครงการเราได้ยังไงคะ
พอดีบ้านเนาะบ้านอยู่ที่หนองกระสังเนาะเวลาขับรถมาจะไปทำงานเนี่ยจะเห็นป้ายว่าเราแบบมีความแบบเอออยากจะมีบ้านอย่างเงี้ยเออก็เลยอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูซิ
อ๋อ แล้วตอนพี่หนิงเข้ามาดูอย่างเงี้ยค่ะตัดสินใจจองเลยไหม
แล้วก็ขอดูก่อนแต่ว่าในใจเราอ่ะ อ่ะโอเคอันนี้เราตอบโจทย์แล้วอย่างเงี้ยเออโอเคอันนี้ตอบโจทย์แล้ว
โทรมาจองเลยความประทับใจแรกที่พี่หนิงเข้าโครงการเราอะค่ะแบบ
ใช่ คือรูปแบบของบ้านพื้นที่ เออแล้วก็ดูจากหลังคาบ้านไม่ได้ชิดกันไม่ได้ติดกันกำแพงอย่างเงี้ยก็สูง
พื้นที่ ค่ะ อืม ค่ะ
ความใฝ่ฝันของเราก็คืออยากมีบ้านแล้วก็อยากจะมีบ่อปลาแบบนี้
อ๋อ
ก็เลยอ่ะค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เราแหละ
ตอบโจทย์อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
นานไหมคะกว่าจะ
เออ
ได้บ้านหลังนี้
ประมาณ ในการทำเอกสารเพราะว่าเอกสารเนี่ยคือมันค่อนข้างแบบจะยากนิดนึงในการเตรียมเอกสาร
มีถอดใจบ้างไหมหรือว่าแบบเซลล์เรา
อืม
สู้เต็มที่
ถามว่าถอดใจไหมก็คือไม่เพราะว่าเราอ่ะเราโอเคกับเนี่ยคือบ้านผืนนี้แหละเราก็อ่ะเอาให้ถึงที่สุด
อืม ค่ะ หมอสนกัน
เซลล์เขาก็โอเคเซลล์แบบช่วยเต็มที่เลยเพื่อให้เราได้บ้านหลังนี้เออ
ค่ะ เพราะเขา
ถ้าบ้านมันเป็นของเรามันก็ต้องเป็นของเรา
ใช่ บ้านเลือกเจ้าของแล้ว
อ่าใช่สู้เต็มที่
เข้ามาอยู่แล้วเป็นไงคะสังคมความเป็นอยู่ในโครงการ
เงียบสงบมากตอนนั้นคือไม่มีแบบไม่มีเสียงดังไม่มีอะไรเลยเขาถือว่าประทับใจเลยแหละ ถ้าอยากได้ความเป็นส่วนตัว อยากได้บ้านที่แบบมีมาตรฐานเป็นมาตรฐานแนะนำเลยค่ะเดอะริสาม
แต่ลิซ่า
ใช่แนะนำเลยมีอีกหลายหลังเนี่ยค่ะที่รอคุณอยู่
ใช่มาเป็นเพื่อนบ้านกัน
ค่ะให้เข้ามาใช่มาเป็นเพื่อนบ้านกันมาเลือกชมเลือกดูได้เลย
และที่ผู้ชมได้เห็นทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือบรรยากาศภายในโครงการนะคะ แล้วก็ประสบการณ์จริงนะคะ จากลูกบ้านของเราทุกๆท่านเสียงจากลูกบ้านค่ะ ท่านใดนะคะที่สนใจโครงการเดอะลิส3หรือโครงการในเครือสิรารมย์นะคะ ก็สามารถติดตามที่เพจด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อยากให้ทุกท่านลองเข้ามาพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะ ว่าเสียงจากลูกบ้านของเรานั้นเป็นจริงจริง ๆ หรือเปล่านะคะ คุณภาพของบ้านของเราดีแค่ไหนอยากให้ทุกท่านลองมาพิสูจน์ค่ะ แล้วพบกันนะคะที่โครงการเดอะลิส3จอหอบึงทับช้างค่ะสำหรับวันนี้มายขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ